มีเรื่องใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในเร็วๆนี้นะ เดี๋ยวเราลองมาฟังกันดูนะคะว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นกับคุณนะ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ กดของขวัญของรางวัลเป็นค่าครูให้ก๊อฟกันด้วยนะ มาดูกันนะคะ จะมีสิ่งใดเรื่องใดเกิดขึ้นกับคุณบ้างในช่วงนี้ ไพ่ The World นะคะ คุณน่าจะมีโอกาสที่จะได้ไปเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลนะ ไม่ว่าจะไปทำงาน ไปเรียน ไปเที่ยว ไปพักผ่อนนะคะ หรือบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่ ไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกล ไปอยู่ต่างประเทศก็เป็นไปได้นะคะ ใครที่คุณกำลังรอในเรื่องของวีซ่า รอพาสปอร์ต หรือรอเอกสารในเรื่องของการเดินทาง หรือรอกำลังว่าจะผ่านไหมนะคะ หรือเดินทางจะเดินทางได้ไหมอะไรประมาณนี้จะผ่านนะ หรือใครที่กลัวติดตม.ถามว่าจะผ่านไหม ก็มีโอกาสผ่านอีกเช่นกันนะคะ หรือคุณจะมีโอกาสที่ได้เจอ เจอใครบางคนนะคะ ที่เป็นคนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล ที่คุณจะได้ทำความรู้จัก ไม่ว่าจะมาในรูปแบบใดก็ตามนะคะ แต่คุณจะมีโอกาสได้แบบเหมือนได้โกอินเตอร์อะนะคะ ได้ไปต่างประเทศประมาณเนี้ย เนี่ยไพ่ Chariot มีเกณฑ์ได้ไปต่างประเทศจริงๆนะ ดวงโกอินเตอร์นะคะ ช่วงนี้นะคะ ดวงเดินทางไกลแล้วไม่ใช่แค่ทางไกลในประเทศนะ เป็นไพ่ต่างประเทศขึ้นทั้งสองใบเลย หรือคุณอาจจะมีโอกาสได้ทำความรู้จักกับใครบางคนที่เป็นคนต่างชาติ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเข้ามาในรูปแบบของคนรักนะคะ หรือเพื่อนร่วมงานหรือ connection เกี่ยวกับงานก็ได้นะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากๆเลยนะ เร็วๆนี้ค่ะ คิดว่าคุณจะมีเกณฑ์ได้เดินทางแน่นอนนะคะ หรือใครบางคนที่คุณกำลังรออยู่ คนที่คุณดีลอยู่ อยู่ทางไกลอยู่ต่างประเทศ มีแนวโน้มที่เขาอาจจะเดินทางมาหาคุณก็ได้ หรือคุณเดินทางไปหาเขาก็ได้นะคะ เป็นไปได้เช่นกันนะ ไม่ว่าจะเดินทางเกี่ยวข้องกับการงานความรักได้หมดนะคะ แต่มีเกณฑ์ได้เดินทางอ่ะ คิงถือถ้วยนะคะ คิดว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องความรักด้วย นอกจากดวงของคุณจะได้เดินทางไกลแล้ว เดินทางไปต่างประเทศแล้วนะคะ หรือโกอินเตอร์อ่ะ ดวงคุณจะมีโอกาสพบรักทางไกลด้วยนะคะ คิงถือถ้วย เป็นคนต่างประเทศได้ เป็นคนต่างชาติได้ คุณอาจจะเจอแบบ เอ่อ คนเขาเรียกว่าสายฝอเนาะ ใครที่คุณอยากมีแฟน อยากเป็นสายฝอเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอกับคนรักนะคะ ที่เป็นคนต่างประเทศ เป็นคนต่างชาตินะ ไพ่ห้าถ้วย นะ ใครที่คุณรู้สึกผิดหวัง เกี่ยวกับในเรื่องของความรักหรือว่ารอในเรื่องของการเดินทางมาหลายรอบแล้ว นะคะ ไม่ได้ไปสักที ไม่ได้เดินทางสักที ติดนั่นติดนี่เอกสารไม่ผ่านวีซ่าไม่ผ่าน หรือได้เดินทางแล้วไปติดตม.อะไรก็ตามแต่นะ รอบเนี้ยคิดว่าคุณจะได้เดินทางได้สำเร็จ นะคะ เพราะว่าถ้วยที่มันล้มไปสามใบยังมีอีกสองใบตั้งอยู่นั่นหมายความว่าที่คุณหมดหวังอ่ะในความเป็นจริงแล้วมันยังมีความหวังที่หลงเหลืออยู่นะ นะ รอบเนี้ยคิดว่ายังไงก็ตามคุณมีโอกาสได้ได้เดินทางแน่นอนอ่ะ นะคะ หรือมีโอกาสที่จะได้เจอแน่นอน หรือใครที่คุณผิดหวังกับความรักมา คุณอาจจะมีคนต่างชาติมาดามใจคุณก็เป็นไปได้ นะคะ แล้วเท่าที่ดูเนี่ยนะ คุณอาจจะเจอแบบผู้สายเปย์ก็ได้นะ คนต่างชาติสายเปย์ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะ คุณก็แทนสรรพนามของคุณเอาเองแล้วกันนะคะ เพราะว่าบางคนเป็นชายเข้ามาดู คุณก็อาจจะเจอสายฝอที่เป็นผู้หญิง แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเข้ามาดู คุณก็อาจจะเจอสายฝอที่เป็นผู้ชาย แล้วสายฝอคนนี้นะคะ ต่างชาติคนนี้หรือคนคนนี้ เป็นคนที่เปย์ขั้นสุด เข้ามาแล้วจะให้เงินให้ทองให้การดูแลคุณอย่างดีมากๆ เปย์อะค่ะ บอกเลยนะ ทุ่มเทสุดฤทธิ์สุดเดชเลย นะ หรือบางคนคุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางไกลแล้วการเดินทางไกลของคุณอาจจะนำพาในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของรายได้เข้ามาให้คุณก็เป็นไปได้ บางคนอาจจะได้เงินจากเกี่ยวกับพวกคดีความ คดีแพ่ง การฟ้องร้อง นะคะ หรือบางคนที่คุณมีแฟนต่างชาติ มีครอบครัวเป็นต่างชาติ แล้วคุณจะเลิกลาหย่าร้าง หรือคุณกำลังฟ้องในเรื่องของ การเรียกทรัพย์สิน การแบ่งสมบัติอะไรก็ตามแต่ คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ ได้ส่วนแบ่งหรือได้ชัยชนะ ได้รับกับโอกาสทางการเงิน โอกาสในเรื่องของการแบ่งมรดกทรัพย์สินประมาณนี้ ของคนรักคุณก็เป็นไปได้เช่นกัน นะคะ เพราะฉะนั้นนะ ก็รู้สึกว่าเรื่องราวที่จะเกี่ยวข้องหลักๆเลยคือเกี่ยวกับต่างชาติ เกี่ยวกับต่างประเทศ เกี่ยวกับทางไกล แล้วมีในเรื่องของความรักกับการเงินมาเกี่ยวข้อง ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ อันเนี้ยสองถ้วยนะคะ เป็นเรื่องของความรัก นะคะ ค่อนข้างที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะ แต่มันจะมีความเกี่ยวโยงกันแน่นอนนะคะ กับสิ่งที่ก๊อฟบอกไป คุณถ้าใครเป็นโสด หรือใครที่จะเพิ่งอกหักรักคุดมานะ คุณไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องเสียอกเสียใจร้องห่มร้องไห้ ดูแลตัวเองให้ดี นะคะ ฟื้นฟูตัวเองโดยเร็วที่สุด เพราะคุณกำลังจะมีคนเข้ามาดามจิตดามใจคุณแน่นอน นะคะ จะมีคนเข้ามาคนคนนี้จะเป็นคนที่แบบให้ทั้งความรัก ให้ทั้งความสุข ให้ทั้งในเรื่องของการเงินการทองนะคะ ให้ทั้งความอบอุ่นกายอบอุ่นใจกับคุณ จะเข้ามาดูแลคุณอย่างดีที่สุด นะคะ เข้ามาแล้วจะเข้ามาเติมเต็มอ่ะ เป็นความสุขของคุณอ่ะ นะคะ สามดาบ หลายๆคนนะที่คุณมาเจอคลิปเนี้ย คุณอาจจะเคยผิดหวังกับเรื่องความรักมาเสียใจมานะคะ ทิ้งให้มันเป็นอดีตไปนะ เพราะว่าการเริ่มต้นใหม่ของคุณ การเจอรักครั้งใหม่ของคุณน่ะกำลังจะเกิดขึ้น แล้วจะเป็นรักที่ดีกว่าเดิมด้วย เพราะคนคนนี้จะเข้ามาดูแลคุณเติมเต็มให้คุณเองนะคะ หลายๆคนคุณอาจจะเจอจากโลกออนไลน์ก็ได้นะ เจอสายฝอจากโลกออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ คือพลังงานส่วนใหญ่แบบเป็นเป็นคนรักที่เป็นชาวต่างชาติได้ บางคนอาจจะเป็นคนที่เจอกันผ่านโลกออนไลน์แต่อยู่ในประเทศเดียวกันก็ได้ หรือเป็นคนไทยไปใช้ชีวิตต่างแดนก็ได้ค่ะ นะคะ ที่มีแนวโน้มที่คุณจะได้พบรักกับคนคนนี้ หรือมีแนวโน้มที่คนคนนี้จะเข้ามาดูแลคุณนะคะ หรือใครที่คุณกำลังจะมีเกณฑ์การเดินทางไกล การเดินทางไกลของคุณครั้งนี้อาจจะนำพาคุณนะคะ ไปสู่อนาคตเจอกับความรักที่สดใสสวยงามก็ได้อ่า คิงถือไม้เท้า บางคนจะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนผิวสีนะ แต่เป็นคนรวย เป็นคนผิวสีแต่รวยคุณดูนะ โอ้โห แก้วแหวนเงินทองทรัพย์สินมีค่านะ คือ คือมีฐานะอะ เป็นเศรษฐีเลยอะ อาจจะเป็นเศรษฐีของประเทศนั้นๆ ระดับเบอร์ต้นๆยังเป็นได้ ถึงแม้ว่าไม่ได้เบอร์ต้นน่ะ แต่เขาก็สามารถที่จะเลี้ยงดูดูแลปูเสื่อคุณแบบขั้นสุดอะ เจอผู้สายเปย์ต่างชาติแน่นอนนะ คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะ ให้คุณดูแลตัวเอง ฟื้นฟูสภาพจิตใจร่างกายตัวเองนะ อย่ามัวแต่ไปจมอยู่กับอดีต เพราะว่าหลายๆคนยังทุกข์อยู่กับเรื่องราวที่มันผิดหวังครั้งเก่ามาอยู่เลย เตรียมตัวต้อนรับคนใหม่ๆ เตรียมตัวต้อนรับสิ่งใหม่ๆ บางคนน่ะ การเดินทางของคุณในทางไกลในต่างประเทศ อาจจะคิดแค่ว่าไปทำงานนะคะ ไปทำงานทางไกลไปทำงานต่างประเทศ แต่คุณรู้ไหมว่าโอกาสของคุณมันไม่ใช่ว่าจะได้โอกาสแค่เรื่องการทำงาน เพราะการทำงานของคุณหรือการเดินทางของคุณครั้งเนี้ย จะนำพาไปเจอกับคนรักที่ดีของคุณด้วย บางคนเป้าหมายของคุณแค่ขอได้ไปทำงานในต่างประเทศก็พอใจละ แต่คุณจะไม่ได้รับแค่นั้น คุณจะได้รับสิ่งที่เหนือการคาดหมายมากกว่านั้นนะคะ นอกจากได้งานที่ดีแล้ว ได้ไปทำงานทางไกลแล้วต่างประเทศแล้ว ยังได้แบบได้ผู้กลับมาด้วยนะคะ หรือได้สายฝอนะ เข้ามาเลี้ยงดูปูเสื่อคุณด้วย บางคนมีปัญหาการเงิน การเงินติดขัด การเงินยับยับมากเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็คาดหวังว่าเออจะมีใครสักคนเข้ามาเลี้ยงดูปูเสื่อไหมนะคะ หรืออยากจะไปทำงานในต่างแดนมันได้เงินเยอะ รายได้ดีนะคะไพ่อยากจะบอกคุณก็ไม่ต้องกังวลอีกนั่นแหละ เพราะคุณจะไปเจอกับสายเปย์ไงคะ ที่เขาบอก คนคนนี้จะเข้ามาดึงชีวิตให้คุณขึ้นมาจากหลุมดำ จะมาพลิกชีวิตคุณ จะมาปรับเปลี่ยนชีวิตคุณ ทำให้ชีวิตของคุณอ่ะดีขึ้น มีความสุขขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นะคะ คุณจะโชคดีทั้งในเรื่องของความรักด้วยนะ แล้วก็อาจจะได้งานที่ดีด้วย ได้พางานนี้พาไปเจอคนรักด้วย แล้วก็ได้เงินด้วย นะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณทุกข์ใจอยู่อ่ะ เดี๋ยวมันจะคลี่คลายปลดล็อกได้หมด The Empress บางคนคุณจะได้สายฝอต่างชาติที่เป็นแบบผู้หญิง เป็นเศรษฐีนี เป็นผู้หญิงต่างชาติที่มีเงิน นะคะ คุณดูนะ ผมบลอนด์ทองมาเลยนะ มีความอุดมสมบูรณ์มากๆ คนคนนี้ สวย ขาว อวบ ดูดีอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายอ่ะ คุณจะมีเกณฑ์ได้เจอค่ะ สายฝอคนนี้ นะคะ แล้วคุณก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เป็นภรรยาเป็นสามีนะคะ เป็นคู่ชีวิตกับคนคนนี้ด้วยนะ เพราะเขาอะจะเข้ามาพลิกชีวิตคุณ นะคะ เขาจะเข้ามาดูแลคุณ สี่ไม้เท้า บางคนคุณกับคนคนนี้ถึงขั้นการแต่งงานเลยนะคะ ไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ชั่วครู่ชั่วคราวด้วยนะ มีโอกาสที่เจอกันปุ๊บอาจจะรู้สึกแบบอุ๊ยถูกตาต้องใจ spark ปั๊บ เขาอาจจะตัดสินใจขอคุณแต่งงานเลยก็ได้คบกันแค่ไม่กี่วันไม่กี่เดือนนะคะ มีเกณฑ์ได้แต่งงาน ครองรักครองคู่กับคนคนนี้ นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เป็นเศรษฐี เพราะคนรักคนคนนี้ที่เขาจะ พลิกฟื้นชะตาชีวิตให้กับคุณ ทำให้คุณมีอนาคตที่ดีขึ้น นะ นี่ก็คือพลังงานที่ กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอีกไม่นานเกินรอ นะคะ เตรียมตัวเลยนะ น้อมรับคำทำนายกันไปนะคะ โชคดีค่ะ